สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn ในช่วงวันพระจันทร์เพ็ญวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงเวลามหามงคลของแต่ละลัคนาราศีเลยก็ว่าได้นะคะ วันพระจันทร์เพ็ญถือว่าเป็นวันที่พระจันทร์นั้นมีกำลังอย่างที่สุดค่ะ เปรียบเสมือนแสงของพระจันทร์นั้นจะเปิดประตูแห่งโอกาสมายังแต่ละลัคนาราศีวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพระจันทร์เต็มดวง ในค่ำคืนที่ฟ้าเปิดกว้าง แต่ละลัคนาราศีจะได้รับพลังงานอย่างเต็มที่ โอกาสทางด้านการงานที่รอคอย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเข้ามา มีสัญญาณดีๆเกิดขึ้น หรือความหนักความเหน็ดเหนื่อยทางด้านจิตใจที่คุณเคยประสบพบเจอ ก็มีเกณฑ์ที่จะก้าวผ่านไปได้ เรื่องราวต่างๆ มันจะมีจุดเปลี่ยนตามระยะเวลาของมันนะคะในช่วงที่เกิดพระจันทร์เพ็ญหรือว่าพระจันทร์เต็มดวงตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปนี้ ล้วนแล้วแต่จะส่งพลังงานดีๆต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็ได้รับพลังงานในแต่ละด้านแตกต่างกันออกไป ขอเชิญรับชมรับฟังกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ในช่วงคืนพระจันทร์เพ็ญตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ถือว่าเป็นช่วงที่ไม่ธรรมดาสำหรับดวงชะตาของคุณเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะในจังหวะนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ที่จะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นเริ่มขยับ ไม่ใช่แค่เรื่องงาน ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่ยังรวมถึงเส้นทางชีวิต ความสัมพันธ์ และการมองเห็นคุณค่าในตัวเองอีกด้วย ชาวลัคนาราศีพฤษภในระยะที่ผ่านมาเหมือนชีวิตของคุณถูกทดสอบอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ทั้งเรื่องความอดทน การรอคอย และการเปลี่ยนแปลงที่บางครั้ง คุณไม่ได้อยากเปลี่ยน แต่ก็ต้องเปลี่ยน เพราะสถานการณ์บังคับ คุณถูกบังคับให้โตขึ้นค่ะ ทั้งทางจิตใจและความคิด จนทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนต้องสูญเสีย หรือออกจากสิ่งที่เคยมั่นใจ หรือต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ในสถานการณ์ที่ไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคยค่ะ แต่ในคืนพระจันทร์เพ็ญนับตั้งแต่ ห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป เหมือนฟ้ากำลังเริ่มเปิดทาง เหมือนจักรวาลกำลังมอบสิ่งดีๆให้แก่ตัวคุณค่ะ ความโชคดีที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้รับ มีอยู่สามเรื่องหลักๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือในด้านการงาน ในจังหวะตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายนไปจนถึง ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าดวงชะตาด้านการงานนั้นพุ่งแรงมากค่ะ เพราะพระจันทร์เพ็ญอยู่ในตำแหน่งเรือนตัวตนของคุณ ซึ่งหมายความว่า เป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับความสามารถ ผลงานและความพยายามที่คุณเคยเริ่มเคยก่อมา จะถูกมองเห็นอย่างชัดเจนค่ะชาวพฤษภท่านใดเป็นลูกจ้าง เป็นพนักงานประจำ สมัยอยากจะให้คุณเตรียมตัวให้ดีนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด มีโอกาสที่จะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างาน เป็นช่วงที่คุณจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง หรือมีเกณฑ์ได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนใครที่ทำธุรกิจกิจการหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์ จะเริ่มมีลูกค้าเก่าๆกลับมาค่ะ มีคนคอยแนะนำบอกต่อให้ โดยที่คุณแทบจะไม่ต้องเหนื่อยในการออกไปหาลูกค้าพลังของพระจันทร์เพ็ญจะทำให้สิ่งที่คุณทำนั้นเริ่มส่องแสงออกมาโดยธรรมชาติค่ะ สิ่งที่สมัยอยากจะเตือนก็คือ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนกลัวกับการเปลี่ยนแปลงในสายงานค่ะ เพราะช่วงนี้คุณอาจได้รับข้อเสนอใหม่ เช่น ให้ไปดูงานต่างจังหวัด ให้มีการเปลี่ยนทีม หรือเริ่มต้นบทบาทใหม่ที่คุณไม่เคยรับบทบาทนั้นมาก่อน คุณอาจจะมีความลังเลโลเลในความสามารถของตัวเอง แต่ถ้าเราจะพิจารณาดีๆนะคะสัญชาตญาณนักสู้ในตัวคุณก็มีอยู่ไม่น้อย ดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะได้ทำ ซึ่งมันเป็นสิ่งใหม่ๆนั้น คุณจะทำมันได้ดี และมีความสำเร็จได้หากคุณตั้งใจจริงค่ะ ลำดับต่อมานะคะ สิ่งที่ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีพฤษภ เป็นเหมือนฟ้าที่กำลังเปิดทางให้กับคุณ จักรวาลกำลังอ้าแขนรับคุณ นั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะเรื่องนี้นะคะ ดีขึ้นแบบไม่ต้องเหนื่อยเลยก็ว่าได้ค่ะ พลังงานของพระจันทร์เพ็ญในราศีพฤษภ คือจังหวะที่ผลของการทำงานหรือความพยายามเก่าๆ เริ่มผลิดอกออกผลแล้วล่ะค่ะ ชาวพฤษภบางคนเริ่มเห็นรายได้เพิ่มขึ้น จากสิ่งที่คุณเคยลงทุนลงแรงเอาไว้ก่อนหน้า เช่น เคยทำงานที่ค้างอยู่แล้ว เกือบจะได้เงินแล้ว ปรากฏว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้สะดุดติดขัดคุณเอามันมาปัดฝุ่น เอามันมาต่อยอดสักหน่อย ก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จแล้วก็ได้รับเงินมา หรือมีเงินคืนจากบางเรื่องบางราวโดยบังเอิญ หรืออยู่ๆก็มีของขวัญ มีผลประโยชน์ที่คุณได้รับ มีของมีค่า มีของมีราคา ที่คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง หรือผู้หลักผู้ใหญ่มอบให้คุณมา อีกทั้งดาวพระศุกร์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภและถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองความรักความสุข ยังทำมุมดีร่วมกันกับพระจันทร์ จึงมีโอกาสได้ของมีค่า มีรายได้เสริมจากสิ่งที่คุณรัก เช่น จากการขายของที่ชอบ งานฝีมือ งานศิลปะ การทำขนม เบเกอรี่ อาหาร เครื่องดื่ม หรือแม้แต่งานที่มาจากสายงานออนไลน์ ก็ล้วนแล้วแต่จะสนับสนุนและ support ให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเงินมากขึ้นนั่นเอง สมัยก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภใช้จังหวะเวลานี้ วางแผนทางด้านการเงินให้รัดกุมค่ะ เพราะแม้ว่าจะมีเงินเข้ามาแบบง่ายๆ แต่แนวโน้มที่คุณจะอยากซื้อ อยากได้ อยากมี หรืออยากเปย์คนอื่น อยากดูแลคนอื่น ก็มีมากขึ้นเช่นกัน เมื่อจักรวาลส่งมาให้ก็อย่าเทออกหมด ควรแบ่งออม แบ่งเก็บ หรือลงทุนเพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิตของคุณนะคะ ความโชคดีประการต่อมาต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะในระยะที่พระจันทร์เพ็ญนับตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่ชื่อเสียงเครดิต หรือความน่าเชื่อถือในตัวคุณจะมีมากขึ้น จะมีคนพูดถึงคุณในแง่ดีค่ะ จะมีคนชื่นชมถึงสิ่งที่คุณทำค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางทีเนี่ยคุณก็ไม่ได้จะตั้งใจทำอะไรแบบจริงจังหรอกนะคะ ถ้ายกตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนนะ คือเหมือนกับว่าคุณได้บังเอิญไปช่วยเหลือใครบางคนไว้ หรือเพียงแค่บังเอิญพูด บังเอิญสื่อสาร บังเอิญเจรจา มันกลับกลายเป็นว่าโดนใจผู้ฟังค่ะ หรือกลับกลายเป็นว่าคำพูดของคุณนั้นตรงค่ะ คำพูดของคุณนั้นเป็นจริงค่ะ หรือคำพูดของคุณมันทัชใจเขาค่ะ ทำให้เขารู้สึกว่าขอบคุณมากเลยนะ จากคำพูดที่คุณได้พูดวันนั้น มันทำให้เขามีไฟ มันทำให้เขามีพลัง มันทำให้เขากลับมาคิดเพื่อพัฒนาตัวเอง ในระยะนี้นะคะ จะมีคนมาขอบคุณ จะมีคนมาชื่นชมคุณ จะมีคนมายกย่องคุณค่ะ เขามองว่าคุณเป็นใบเบิกทางให้เขาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลดีต่อด้านชื่อเสียงและการยอมรับ รวมไปถึงเครดิตต่างๆ ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้รับมาด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องของการงาน ไม่ใช่แค่เรื่องของการเงิน แต่มันเป็นลักษณะของการได้รับการยอมรับด้วยนะคะ อิทธิพลของดาวพระจันทร์ เป็นอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับความเมตตาเอื้ออาทร เป็นอิทธิพลของความรักที่แม่มีต่อลูก เพราะฉะนั้นการที่ชาวลัคนาราศีพฤษภแบ่งปันให้กับใครบางคนในช่วงนี้ หรือต้องการจะช่วยเหลือใครบางคนในช่วงนี้ มันเป็นความจริงใจ มันเป็นการช่วยเหลือแบบที่คุณไม่ได้หวังผลตอบแทน และคุณงามความดีเหล่านี้ที่คุณได้ทำมา ก็จะมาตอบแทนให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีและเป็นเรื่องราวดีๆที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้รับในช่วงที่เกิดพระจันทร์เพ็ญหรือว่าพระจันทร์เต็มดวง ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ